ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องโคตรเซียนเกรียนกลับมาเกิดใหม่นะครับใครที่อยากอ่านกับใครก็ไปอ่านได้ที่เพจเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ อาจารย์ชูช่วยระวังคำพูดด้วยนะคะ ครูละหานสรุปแล้วสถานการณ์เป็นยังไงครับ ที่จริงในใจของผมก็มีคำตอบแล้วนะแล้วคุณล่ะ และที่สำคัญผมกล้าพูดตรงนี้ได้เลยทั่วทั้งมณฑลของจีนไม่มีใครเข้าใจอักษรภาษาจีนได้ดีไปกว่าผมแล้วครับ งั้นเหรอครับแต่สำหรับผมแล้วเอาแค่ในจิ่วหงคนที่เชี่ยวชาญอักษรจีนมากกว่าคุณก็มีเยอะแยะเลยนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าครูหานก็คือหนึ่งในแปดลิปิกรที่ยิ่งใหญ่ของมณฑลเจียงหนานคนนั้น ถูกต้องเลยครับไม่คิดเลยว่าผอ.ซินจะมีความรู้เรื่องอักษรจีนอยู่บ้าง หนึ่งในแปดลิปิกรผู้ยิ่งใหญ่ของเจียงหนานมันดังมากเลยเหรอทำไมผมไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อน พ่อของผมเองก็เคยประมูลผลงานของอาจารย์หานมาราคาเกินล้าน เกินล้าน โหที่แท้ครูหานก็เก่งขนาดนี้ สงสัยคงต้องช่วยชี้แนะผมสักหน่อยแล้วล่ะครับ ถึงขั้นนี้แล้วยังไงเราก็ถอยไม่ได้เพราะเราจะต้องเป็นหน้าเป็นตาของซานจง ถ้าอย่างนั้นผมก็จะไม่ทำให้คุณต้องลำบากใจ เอาเป็นการเขียนแบบเยี่ยนถี่กับ ละวี่สู่ด้วยบทกลอนจินเซอร์ของลีชางอินให้ทุกคนเป็นผู้ตัดสินละกัน ดูให้ดีละกัน ต่อไป จะเป็นละวีสู่ สมแล้วที่เป็นลิปิกรที่มีชื่อเสียงเส้นตวัดลายหมึกทรงพลังมาก อาจารย์ชูสู้เขา ต่อไป ก็เป็นอาจารย์ชูเชิญครับ จะแอคอะไรนักหนาคิดว่าฉันกลัวหรือไง เอาพู่กันมาสองแท่ง สองแท่งคุณเขียนอักษรจีนเป็นแน่นะครับ อาจารย์ชูอย่าแกล้งตายนะครับ ฉันไม่แกล้งตายหรอกนาแค่รู้สึกว่าเขียนทีละแผ่นมันเสียเวลาน่ะ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ